ช็อกโลก เกาหลีใต้ประกาศพร้อมใช้ทหารบุกดินแดนอีกชาติ หลังพลเมืองโดนล่อลวงทรมานจนตายเป็นร้อย เรื่องนี้มีมากกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่นอนครับ คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่คิดเยอะมาก เมื่อนักการเมืองระดับอาวุโสของเกาหลีใต้ นายลีอุนจู สสจากพรรคประชาธิปไตยเกาหลี ลุกขึ้นมาประกาศกลางสภาแบบไม่กลัวหน้าอินหน้าพรหมเสนอให้รัฐบาลพิจารณาใช้ปฏิบัติการทางทหาร บุกเข้าไปในกัมพูชาเลย ถ้าหากว่ากัมพูชาไม่ยอมให้ความร่วมมือในการปราบแก๊งอาชญากรรมที่มันลุกลามจนเกินจะควบคุมแล้ว ฮะ คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดหรอกครับ ใช้คำว่าปฏิบัติการทางทหารเลยนะ สำหรับคนไทยอย่างเราๆ พอได้ยินคำว่าทหารบุกกับประเทศในอาเซียนด้วยกันเองเนี่ย มันต้องมีหึ่มกันบ้างแหละครับ นี่มันหมายความว่าไง อำนาจอธิปไตยของชาติในภูมิภาคเรา มันถูกมองข้ามไปง่าย ๆ แบบนี้เหรอ เรื่องนี้ต้องจับตาดูกันยาวๆเลยครับ แน่นอนว่าพอมีคำพูดระดับนี้หลุดออกมาทำเนียบประธานาธิบดี ลีแจมยองก็อยู่เฉยไม่ได้ครับ ร้อนเป็นไฟเลยครับ แม้คำขู่จะมาจากสสแต่รัฐบาลก็ต้องรีบออกมา action ทันที สั่งการให้ใช้ความพยายามทางการทูตอย่างเต็มที่ แล้วก็ตั้งหน่วยงานเฉพาะกิจฉุกเฉินคือ Task Force ขึ้นมาทันที เพื่อเร่งช่วยเหลือเหยื่อชาวเกาหลีใต้ ให้ได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด ความตึงเครียดมันไม่ได้จบแค่นั้นนะคุณผู้ฟัง กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ เรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาเข้าพบด่วนเลยครับ เพื่อแสดงความกังวลอย่างร้ายแรงที่สุด และในคืนเดียวกันนั้นเอง ก็ยกระดับคำเตือนการเดินทางสำหรับคนที่จะไปกรุงพนมเปญและพื้นที่สีหนุวิลกับภูเขาบอกรขึ้นเป็นระดับคำแนะนำพิเศษหรือ Special Travel Advisory ซึ่งเป็นระดับที่เตือนว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆน่ะอย่าไป แล้วอะไรล่ะที่มันเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้เกาหลีใต้เดือดดาลได้ขนาดนี้ คุณผู้ฟังครับ มันคือโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจของนักศึกษาชายเกาหลีใต้คนหนึ่ง อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง เราขอเรียกเขานามสมมุติว่า เอ นะครับ น้อง เอ เนี่ยถูกแก๊งอาชญากรล่อลวงด้วยข้อเสนองานรายได้สูงเกินจริง ซึ่งเป็นมุกคลาสสิกเลย แต่สุดท้ายก็ไปติดกับ ถูกจับไปกักขัง แล้วก็ทรมานอย่างโหดเหี้ยมในกัมพูชา จุดจบของเรื่องนี้มันน่าเศร้ามากครับ ร่างของน้องเอถูกพบในรถยนต์คันหนึ่งแถวแถวภูเขาบอกรจังหวัดกำปอด รายงานระบุชัดเจนว่าสาเหตุการเสียชีวิตคือ ภาวะหัวใจหยุดเต้น ซึ่งเกิดจากการถูกทรมานอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง หลังจากที่แก๊งคนร้ายพยายามจะเรียกค่าไถ่เป็นเงิน สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ โอ้โหฟังแล้วมันจุกอกจริงๆครับ และนี่ไม่ใช่แค่คดีเดียว คุณผู้ฟังดูตัวเลขนี่สิครับ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมเกาหลีใต้ถึงโกรธจนควันออกหู สถิติการลักพาตัวและกักขังชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา มันพุ่งแบบบ้าคลั่งจริงๆ ปีพศ สองพั ห้าร้อยหกสิบหก มีแค่ สิบเจ็ด คดี พอมาปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตัวเลขกระโดดไปเป็น สองร้อยยี่สิบ คดี และแค่ถึงเดือนสิงหาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาปาเข้าไป สามร้อยสามสิบ คดีแล้วครับ มันชัดเจนมากว่ากัมพูชากลายเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของแก๊งอาชญากรรมไซเบอร์ไปแล้ว คิดเป็นเกือบ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเลยทีเดียว อืม แต่คำถามที่สำคัญที่สุดก็คือทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ทำไมถึงปล่อยให้แก๊งสแกมเมอร์ครองเมืองได้ขนาดนี้ เรื่องนี้มันมีกลิ่น
ถุนตุตุครับคุณผู้ฟัง องค์กรสิทธิมนุษยชนอย่าง Amnesty International ออกรายงานมาเลยว่า ในกัมพูชามีศูนย์ปฏิบัติการสแกมขนาดใหญ่ หรือที่เรียกว่า Scam Compounds อยู่อย่างน้อย ห้าสิบสาม แห่งนะครับ ห้าสิบสาม แห่งนะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย สถานที่พวกนี้ไม่ได้เป็นแค่ออฟฟิศคอลเซ็นเตอร์ธรรมดา แต่มันคือค่ายนรกดีๆ นี่เอง มีการใช้แรงงานทาส มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรงสารพัด และที่มันน่าเจ็บใจไปกว่านั้น คือรายงานหลายชิ้นตั้งข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงมาก ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกัมพูชาบางคน อาจจะเพิกเฉยอย่างจงใจ หรือที่หนักกว่านั้นคือ สมรู้ร่วมคิดกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ ซึ่งส่วนใหญ่มักจะมีนายทุนใหญ่เป็นชาวจีนอยู่เบื้องหลัง หลักฐานที่ทำให้คนเกาหลีใต้เขากำหมัดแน่นเลยก็คือ ในกรณีน้องเอที่เสียชีวิต คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าทางการกัมพูชาไม่ได้ดำเนินการชันสูตรพลิกศพ และกระบวนการส่งร่างกลับประเทศก็ล่าช้าไปถึง สอง เดือนเต็มๆ จนกระทั่งสสเกาหลีใต้ทนไม่ไหว ต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยตัวเอง เรื่องถึงจะเดิน นี่มันอะไรกันครับเนี่ย แน่นอนว่าฝั่งกัมพูชาก็ออกมาโต้แย้งนะครับ กระทรวงมหาดไทยของเขาปฏิเสธรายงานบางส่วน แล้วก็ยืนยันว่าพร้อมให้ความร่วมมือเต็มที่ แต่ก็มีคำเตือนกลับมาเบาๆว่า อย่าให้เพียงแค่กรณีเดียว มาทำลายความสัมพันธ์และความร่วมมือในภาพรวม <laughs> ฟังแล้วก็ได้แต่คิดในใจนะครับ แต่เกาหลีใต้รอบนี้ดูเหมือนจะเอาจริงครับ พวกเขาไม่ได้มีแค่คำขู่หรอก แต่พวกเขากำลังใช้การ์ดไม้ตายที่ทรงพลังกว่านั้น นั่นก็คือเงินครับ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ว่าเกาหลีใต้ให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาอย่างเป็นทางการ หรือที่เรียกว่า โอ ดี เอ กับกัมพูชา เป็นเงินมูลค่ากว่า สี่แสนล้านวอน หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือกว่า หมื่น ล้านบาท เงินก้อนมหึมานี้แหละครับ คืออำนาจต่อรองสำคัญ หรือ leverage ที่เกาหลีใต้กำลังจะใช้บีบให้กัมพูชา ต้องลุกขึ้นมาปราบปรามอาชญากรรมอย่างจริงจัง นี่แหละครับ คือสงครามการทูตที่ใช้เงินแทนทหาร ซึ่งฉลาดและได้ผลกว่ากันเยอะ ยังไม่หมดแค่นั้นครับ มาตรการที่ สอง คือการส่งตำรวจของตัวเองเข้าไปลุยเองเลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้ ประกาศจัดตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า Korean Desk ขึ้นมา ซึ่งหน่วยนี้พิเศษมากๆนะครับ เพราะจะเป็นหน่วยตำรวจเกาหลีแท้ๆ ที่เข้าไปนั่งประจำการอยู่ในหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของกัมพูชาโดยตรงเลย ทำไมต้องทำขนาดนั้น เพราะทางตำรวจเกาหลีใต้ยอมรับแบบตรงไปตรงมาเลยครับ ว่าการขอความร่วมมือกับตำรวจกัมพูชานั้นมีความยากลำบากมากกว่าการทำงานร่วมกับประเทศอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โอ้โห พูดขนาดนี้ก็ไม่ต้องเกรงใจกันแล้วครับ คือไม่ไว้ใจกันแล้วนั่นเอง และแรงกดดันนี้ก็ไม่ได้มาจากเกาหลีใต้ฝ่ายเดียวนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นาน กระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา หรือ โอ เอฟ เอ ซี ก็เพิ่งจะประกาศคว่ำบาตรเครือข่ายแก๊งสแกม สิบ เป้าหมายในกัมพูชา ที่มีการใช้แรงงานบังคับ การเคลื่อนไหวของมหาอำนาจอย่างสหรัฐ ยิ่งช่วยตอกย้ำความชอบธรรมให้กับการกดดันของเกาหลีใต้ในเวทีโลกมากขึ้นไปอีก ทีนี้มาถึงมุมที่คนไทยอย่างเราๆ ฟังแล้วอาจจะรู้สึก มันย้อนแย้งดีนะคุณผู้ฟัง ในขณะที่เกาหลีใต้ใช้มาตรการ เค อี ที เอ ที่เข้มงวดสุดๆ จนคนไทยเนี่ยเซ็งกันไปตามๆกัน แต่ตอนนี้เกาหลีใต้กลับออกมาพูดคุยกับเราดีๆนะครับ เพื่อขอให้ไปตรวจสอบและจัดการแก๊งสแกมในกัมพูชา มันเป็นภาพที่ย้อนแย้งกันดีนะ ครั้งเรากลืนเข้าในออก แต่ครั้งเขาเอาชัวร์เอาชัวร์เนี่ยครับ <laughs> ฟังแล้วก็ได้แต่คิดในใจนะครับ ไทยดีๆจำนวนมากถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าประเทศ ทำให้นักท่องเที่ยวไทยลดลงไปถึง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในเวลาเดียวกัน พลเมืองของเขาเองกลับตกเป็นเหยื่อหลายร้อยคดี ถูกล่อลวงไปทรมานในประเทศที่มีศูนย์สแกมเถื่อน เปิดทำการกันอย่างโจ่งแจ้งถึง ห้าสิบสาม แห่ง มันเลยเกิดคำถามให้เราได้คิดตามกันเล่นๆครับว่า เอ๊ะ ตกลงแล้วการปกป้องประเทศจากการเข้าเมืองผิดกฎหมาย กับการปกป้องพลเมืองของตัวเองจากการถูกจับไปทรมานจนตายในต่างแดน อะไรมันควรจะมีความสำคัญมากกว่ากัน น่าคิดนะครับ แต่เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือ คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะยังจำได้ว่า คนเกาหลีใต้จำนวนไม่น้อยเลยนะครับ เคยออกมาแสดงความเห็นสนับสนุนประเทศไทยอย่างชัดเจนมากๆ ในช่วงที่มีความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา พวกเขายกย่องให้ไทยเป็นพันธมิตรทางสายเลือด จากการที่เราเคยส่งทหารไปช่วยในสงครามเกาหลี ดังนั้นการที่วันนี้เกาหลีใต้ลุกขึ้นมากดดันกัมพูชาอย่างรุนแรงในเรื่องแก๊งอาชญากรรม มันจึงถือเป็นผลดีทางอ้อม ต่อความมั่นคงของประเทศไทย ในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติในภูมิภาคนี้ไปด้วย เหมือนมีคนมาช่วยจัดการปัญหาหน้าบ้านเราไปในตัว เอาละครับ มาถึงบทสรุปกัน ตกลงแล้ว ไอ้คำขู่ว่าจะส่งทหารบุกเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจริงไหม
คำตอบคือ โอกาสแทบจะเป็นศูนย์ครับ มันต่ำมากๆ คำขู่ทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลยุทธ์ที่เรียกว่า การทูตเชิงบังคับหรือ coercive diplomacy มันคือละครฉากใหญ่ที่ออกแบบมาเพื่อสร้างแรงกดดันทางการเมือง และแรงกดดันจากสังคมโลกให้มากที่สุด เพื่อบีบให้รัฐบาลกัมพูชาต้องยอมทำตามแต่โดยดี มาตรการจริง ๆ ที่เราจะได้เห็นก็คือ การใช้เงิน โอ ดี เอ ก้อนโตมาเป็นตัวประกัน และการส่งหน่วย Korean Desk เข้าไปจัดการเองถึงที่ สอง อย่างนี้คือเครื่องมือหลักครับ และถ้าหากว่ากัมพูชายังดื้อแพ่งไม่ให้ความร่วมมือ รัฐมนตรีต่างประเทศของเกาหลีใต้อย่างนายโชยูสดอนก็ได้เปรยๆเอาไว้แล้วว่า อาจจะต้องใช้มาตรการที่พิเศษยิ่งกว่า หรือ extraordinary measures ซึ่งอาจจะหมายถึงการจำกัดความสัมพันธ์ทางการทูต หรือตัดความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจทั้งหมดเลยก็ได้เป็นได้ วิกฤตการณ์ครั้งนี้มันกำลังสอนบทเรียนสำคัญให้กับทุกประเทศในอาเซียนเลยครับว่า ปัญหาอาชญากรรมไซเบอร์ที่ใช้ประเทศเราเป็นฐานปฏิบัติการเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ อีกต่อไปแล้ว มันกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลก ที่มหาอำนาจอย่างเกาหลีใต้และสหรัฐ พร้อมที่จะใช้อำนาจทุกอย่างที่ตัวเองมี ทั้งอำนาจทางเศรษฐกิจและทางการทูตเข้ามาแทรกแซงโดยตรง เพื่อปกป้องพลเมืองของพวกเขา เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนครับ และผมจะคอยตามติดสถานการณ์มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ